ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ เขามัทรีนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟสดถ้ำสิงห์ ส่วนตัวแล้วกาแฟที่นี่รสชาติดีนะคะ เป็นแบบเอสเปรสโซ่เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราคาก็ 50 บาท เป็นเย็น ถ้าเป็นปั่นก็ 60 บาท ราคาก็ คล้ายๆเหมือนของอเมซอนนั่นแหละค่ะ แต่รสชาติดีค่ะ อร่อย บรรยากาศวันนี้เป็นวันที่ 13 เนาะ วันจันทร์ วันจันทร์คนก็ค่อนข้างเยอะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นมอไซค์นะสลับขึ้นมา ทางก็จะชันหน่อยค่ะ เพราะเป็นทางขึ้นภูเขา อันนั้นก็จะเป็นหมู่เกาะต่างๆ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ขนาดเป็นวันปกติ ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะไม่มีที่จอดกันเลยทีเดียว อาจจะสั่นนะคะ เพราะว่า ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือแล้วไม่มีไม้กันสั่นด้วย อันนี้รอบๆ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิวให้ดูเนาะ โอเค รถมาแล้ว เดี๋ยวรถชนตูด อากาศก็ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ว่าเรามาเป็นช่วงบ่ายเนาะ มันก็จะร้อนๆหน่อยนึง นี่ได้บรรยากาศมากเลย นั่งทานกาแฟตรงนี้ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นทางไปหาดทรายลีนะคะ ทางไปหาดทรายลี แล้วก็หมู่เกาะใหญ่ๆตรงนู้น ตรงนู้นนะ ตรงนู้น ก็จะเป็น หมู่เกาะชุมพรหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะทางนั้นจะเป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร อันนี้มาเป็นครั้งที่2แล้วค่ะ มารอบนั้นไม่ได้ทำคลิปเนาะ เพราะแบตโทรศัพท์หมด ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อย อันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่เนาะ พอมารอบที่แล้วไม่มีคนเลย อันนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กนะคะ เป็นที่ ให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีลมเลย ปกติจะมีลม ชอบมากคือตรงนี้จะเป็นชิงช้า อันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์ค ลิง ก็มีนักท่องเที่ยวมากับครอบครัว การเดินทางก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่เนาะ สำหรับรถส่วนตัว แต่ว่าถ้าไม่มีรถส่วนตัวก็เดินทางมาลำบากอยู่นะ เพราะว่าห่างจากตัวเมืองประมาณสัก เกือบ20 โลได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมเนาะ เห็นเขามาขอพรอยู่ เจ้าแม่กวนอิม ขอพรแก้บน ข้างล่าง อันนี้จะเป็นวิวเป็นของอำเภอปากน้ำ วิวข้างล่างเนาะ อำเภอปากน้ำจังหวัดชุมพร ก็จะเป็นวิว ในตัวเมือง ไม่แน่ใจว่าในตัวเมืองหรือเปล่า ในตัวเมืองน่าจะเป็นอีกทางหนึ่ง ไม่ค่อยเก่งเรื่องทางเลย อ๋อ นู่นนู่นนู่นพูดผิด เห็นไหมคะตรงนู้น อันนั้นแหละค่ะ ในตัวเมืองชุมพร จังหวัดชุมพรก็ในตัวเมืองก็ไม่ใหญ่นะ เป็น จังหวัดเล็กๆเนาะ ก็ถือว่าเล็กนั่นแหละ แล้วก็อันนั้นเป็น ทางออกสู่ทะเลเนาะ ปากน้ำ เวลาเรือเขาออกไปใช่ไหม เขาจะออกไปตามโน้น มีลม มีลมมากแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่มีลมเลย อากาศเหมือนท้องฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เนาะ เป็นครึ้มๆ เป็นมืดๆ ชุมพรก็มีสถานที่ท่องเที่ยวก็ พอสมควรอยู่เนาะ ก็จะมีเป็นหาดทรายรีกรมหลวงชุมพร แล้วก็ จะมีเป็น เขามัทรีที่นี่ เขามัทรีเนาะไม่ใช่มัทรี เขามัทรีแล้วก็จะมี อะไรอีกฮะทุ่งวัวแล่นทุ่งวัวแล่นไปมาแล้วอาทิตย์ที่แล้วไปเล่นน้ำกัน แต่ไม่ได้ไปทำคลิปค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านค้าตรงรอบๆ มือสั่นๆหน่อยนะ ไม่ได้มีไม้กันสั่น ถ่ายด้วยมือถือ บรรยากาศโดยรอบ นั่นไง มีพรีเซนเตอร์นั่งตรงชิงช้าแล้ว ไม่มีลมเท่าไหร่เลยวันนี้ ถ้ามีลมนะโอ้แบบสดชื่นนะ อีกอย่างเรามาช่วงบ่ายแล้วนะ อันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูป บรรยากาศ ขนาดอยู่บนภูเขานี่ได้กลิ่นต้มเคยแบบ ต้มเคยต้มกะปิเนาะคนใต้เขาทำ โอเคนะคะสำหรับทริปนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรบกวนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ หมวยละเบอร์ Channel ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ